สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ ครัวคุณสุ ตามคำเรียกร้องจานไทยมื้อเนี่ย เมนูอย่างว่าตี เรียกร้องมาหลาย หมกฮวก หนาคือฮวกเลยสิมาเฮ็ดหมกฮวก กระเทยหนาฮวก ก็มันฮวกกับท่านได้ย้ายปานใดเพราะว่าฮวกรุ่นแรกสมัยตอนฝนตกที่อันมันยังบ่ทันได้ดำนะมันก็ย้ายหมดแล้ว อันนี้คือรุ่นใหม่เขาเขียว มาตากเอาน้ำผางกันแท้เนี่ยค่ะ น้ำปลาเขาเดี๋ยวมันขึ้นกันยังเป็นตัวน้อยๆอยู่ค่ะ ก็เลยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยค่ะฮวกเขียดอีนะฮวกอึ้งฮวกกบแน่ปนกัน แต่มันยังบ่ตัวใหญ่ยังตัวน้อยอยู่ก็บ่ยากบ่มีอีหยังคำนี้จำได้สูไปอ่านเมนอยู่บ่มีอีหยังบ่ยากง่ายๆสูจำได้สูอ่านแทบทุกเมนค่ะ <laughs> ขั้นแรก ก็เอาฮวก เนี่ยค่ะ มาใส่ขี้มาแบะขี้ออกหมดแล้ว ไม่มีอะไร ง่ายๆ หอม หอมกระเทียม หอมกระเทียม ตำลงไป แชบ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 
ที่ไปสังบานคำพาไม่
นี่ เอาลงไปเลยค่ะ หอมกระเทียม เนาะ ลงไป อ้ายอุ้ยขอโทษค่ะ ขออนุญาตขอโทษหลายๆค่ะ เผลอหลุดปากไป หอมกระเทียมไปแล้วแม่นบ่ค่ะ พริก ถ้าสิตำก็ได้บ่ตำก็ได้ ส่วนมากก็หักหน่วย นี่นะคะเอาลงไปเลยค่ะ กินกับแซ่บคัก นี่พริก ใบมะกรูด ใบมะกรูดค่ะ บ้านเฮากับใบมะกรูด ใบมะกรูด นี่ กิ่งไคร้ กิ่งไคร้ หรือตะไคร้ ลงไป นี่คือเครื่องปรุงที่เป็นสมุนไพรบ้านเฮานะค่ะ อุ้ยตัวนี้ยังทันได้ตายดิ้นแพทแพทอยู่ สดๆนะคะฮวกสดๆฮวกกบสดๆบ่ตายกับป้อนไปซะ นี่เอาบุญไปน้ำ ต่อมาก็ที่เป็นเครื่องปรุง เกียร์นิดหน่อย <laughs> ใส่เกียร์แล้วมิจะเดินหน้าเด้อค่ะอย่าถอยหลัง เกียร์ สูขาดบ่ได้อีหลี ผู้ใส่เพิ่นก็ใส่ผู้บ่ใส่เพิ่นก็บ่ใส่ ปลาแดก เพิ่มความนัว ปลาแดกนิดหน่อย น้ำปลาบ่ใส่ถ้าเกียร์ไปแล้ว ขาดไม่ได้ <laughs> ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว นิดหน่อย เนี่ยบ่มีหยัง ง่ายๆคนให้เข้ากัน
สิซื้อให้อยู่
คนให้เข้ากัน
เพิ่นมา
ขาดบ่ได้
แม่สิซื้อ
ผักอีตู ผักอีตูคนไทยเพิ่นก็สิเอิ้นใบแมงลัก
แม่สิซื้อ
เนี่ยค่ะ ลงไปเรียบร้อยง่ายๆเนี่ย
เสียงดัง
กะหางตองเนาะ หางตองก็มาดาดไฟก่อนให้มันอ่อนมันสิบ่ได้แตก
มาของ
แล้วก็เอาลงเลยค่ะที่เนี่ย
ข้าวสามแก้วแมว
นี่ค่ะ
กาด แมวกาดลาดสีมากาดคอ
หมกฮวก
แมวแล่นหนี สีแล่นน้ำ
สิหมกหม้อก็ได้หมกปิ้งเอาก็ได้จะสูมักหมกปิ้งเอามันค่อยหอม
กะโดน
นี่ หีบ หีบกับหีบไม้ไผ่นี่แหละค่ะตัดมาจากกอนี่แหละ
ไก่ เปียกไม่
มัด
ปัดไปคือไม่โค
จากยังเนี่ย เสียกปอกกล้วย <laughs> เสียกปอกกล้วยมัด เนี่ยค่ะเรียบร้อยง่ายๆบ่มีหยังต่อไปก็ หมกค่ะ
ไล่
ก็รอให้ จัก ให้น้ำมันแห้งประมาณ 20-30 นาทีผ่านไปค่ะ รอสัก 20-30 นาทีค่ะ
ปวดเงาเงาเขากะทิมนี้ ย่างน้ำทางเขากะแขนอีกหน่อย วันอีนวลไป
20 นาทีผ่านไป
กะอีเมไปเป่า
เห็นไหมคะ
กากันเต่า
พอ20-30 นาทีผ่านไป เนี่ย นั่นก็สิสุกแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นยังไงคะ
กินเหล้า
ขอกล้องเข่าแน่นอนกล้องเข่าแน่ค่ะ นี่ค่ะ20 นาทีผ่านไป หมกฮวกของเราจะเป็นยังไงเนาะ
ลิงติงลิงติงลิงติง
โอ้
ติงลิงติงลิง
ติงลิงติงลิงติงลิงติง
ลิงตก
หางสั้นจริงดิง เนี่ยค่ะหมกฮวกของเฮาออกมาแล้ว เป็นยังไงเป็นตาแซ่บบ่คะ เดี๋ยวเด้อค่ะ
นอนเด้อ
แซ่บครับ แซ่บอีหลี
สนใจอยากสิได้ยากระใสเส้นตาคุณปูสองปูหลานกินควบคู่กับยาประดงน้ำกินแก้โรคประดงและ
พวกเจ้าอยู่เมืองนอกพวกเจ้าอยู่กรุงเทพพวกเจ้าไว้กินฮวก
ยึด เส้นเดียวเส้นล่างเส้นล่าง
พวกเจ้าสิอยากคือฉันมั้ยคะ
ยากระใสเส้นตราคุณปูยากระใสตาคุณปูได้รับขึ้นทะเบียนยาจากอย.แล้วทะเบียนเลขที่
แซ่บครับ มีหอนแมงละงามแล้วค่ะเนี่ย
332/56ถูกต้องตามกฎหมายเด้อครับพี่น้องผู้เป็นโรคประดงปวด
พอกันแล้วค่ะมื้อนี้
ติดคอต้องต้อง
เมนูหมกฮวก
กินมันเป็น
มื้อหน้ามาพอกันไหม
มันโตมันไทยให้กินยาประดงชนิดน้ำยาประดงชนิดน้ำขึ้นทะเบียนยา
ว่าสุดเฮ็ดหลังสู้กินสำหรับวันนี้ขอบคุณ ชุดสวยๆจากแฟนเพจแม่ค้างไปกรุงเทพ
อย. แล้วทะเบียนเลขที่ 563
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
563/41ถูกต้องตามกฎ